รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ครั้งแรกกับกระจกนิรภัยกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คอมมี่ ป้องกันอันตรายได้ทั้งมือถือและตัวคุณ
สวัสดีครับนี่คือ
สวัสดีค่ะ
DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายครับ เรามาพบกันแบบนี้นะครับ ทุกคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนตรงที่นี่ช่อง Nation ที วี ครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมอูแอสปินนายครับ
อิงแอดอิงฮาร์ดค่ะ
แก่แอดณัฐพัฒน์ครับ
ตลอดรายการ DigiLife นะครับ คุณผู้ชมที่มี Twitter ครับ ส่งมาพูดคุยกับพวกเรานะครับ ที่ แอท DigiLife ที วี ครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี ค่ะ
ช่วงแรกของรายการวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ ที่จะออกอากาศกันครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นช่วง DigiLife Update ของเราในช่วงแรกนะครับ เรามาสรุปข่าวทั้งปีนี้เลยนะครับ ว่าปี สองพันสิบห้า มีข่าวเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และคุณพลาดข่าวไหนไปบ้างนะครับ มาติดตามกันในช่วงนี้ครับ DigiLife Update สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ใช้ชีวิตได้มากกว่า อย่างที่บอกไปนะครับว่า DigiLife Update ของวันนี้นะครับเป็น DigiLife Update ประจำปี สองพันสิบห้า เลย เพราะว่านี้เป็นการออกอากาศครั้งสุดท้ายของปีนี้ เพราะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะมาอัปเดตข่าวเทคโนโลยีประจำปีกัน ว่ามีข่าวไหนเด่นๆ ดังๆ แล้วเราพลาดข่าวไหนไปบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นเนี่ยคงต้องพูดถึงเรื่องนี้ก่อนเลย เพราะว่ากำลังร้อนแรงนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็กำลังติดตามเรียกว่าติดตามกันข้ามปีเลยทีเดียว นั่นก็คือข่าวในประเทศเรานี่เองครับ คือการประมูลคลื่นความถี่ที่จะนำมาใช้เป็นความถี่ สี่จี ก็คือทั้ง
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์และ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ประมูลทั้ง
อืม
สอง สเปกตรัมในปีเดียวกัน ช่วงปลายปีห่างกันแค่ไม่ถึง
ฮะ
หนึ่ง เดือน
ค่ะ
อืม
นะครับ แล้วก็เป็นที่ฮือฮากันอย่างมากนะครับ ข่าวนี้เป็นยังไงครับคุณแก่
คือต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยเฝ้ารอคอยนะครับ เพราะว่าการประมูลคลื่นครั้งสุดท้ายคือประมูล สามจี สองพันหนึ่ง
ครับ
แต่ต้องบอกนิดนึงอะ
สองปีละ
จริงๆต้องบอกว่าเราไม่เรียกว่าประมูล สามจี หรือ สี่จี นะ
ฮะ
มันคือการประมูลคลื่นความถี่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าจะทำอะไรอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เนี่ยแน่นอนครับ หนึ่งพันแปดร้อย ก่อน และตามด้วย เก้า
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 ร้อย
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 หนึ่งพันแปดร้อย จบลงผู้ชนะก็คือ เอ เอส
กับ True
กับ True นะฮะ
ค่ะ
ก็มีการแถลงข่าวกันไปว่าไปนะครับ ครั้งที่สองเนี่ยต้องบอกว่าพลิกล็อกมโหฬาร เพราะหลายๆคนคาดว่าหลายๆคนคาดว่าอ่าน่าจะมี เอ เอส เป็นอย่างนั้น ปรากฏว่าผู้ชนะคือ True
True
และ Jazz
เป็นรายใหม่
เป็นรายใหม่แน่นอนครับว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้
ค่ะ
ในปีหน้า สองพันสิบหก เนี่ยนะฮะจะมีผู้ให้บริการผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ หรือผู้บริการที่เอาคลื่นความถี่มาใช้ทำบริการเนี่ย
ครับ
สี่เจ้าแน่ๆแต่เดิมมีสามเจ้า
อ่า
ตอนนี้จะมีสี่แล้ว
ครับ อ่า
อืม
นะครับก็ ส่วนตัวเลขเนี่ยก็ขอไม่พูดถึงแล้วกันเยอะเหลือเกิน
เยอะมหาศาลเหลือเกิน
รวมกันก็กี่กี่แสนล้านแล้วเนี่ย
เรียกว่าถ้าเกิดสองคลื่นความถี่รวมกันนี่ก็เหยียบ สองแสนล้านที่รัฐได้เงินไปจากการประมูล
ฮะ
ค่ะ
เพียงแค่ไม่ถึงสองเดือน
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็น่าสนใจมากครับว่าหลังจากนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะฮะก็ตอนนี้เนี่ยแต่ละค่ายเองก็มีการความเคลื่อนไหวต่างๆกันไปก็ตอนนี้ผมว่าเชื่อว่าหลายๆคนเองเนี่ยจะเริ่มคุ้นเคยกับการใช้อินเทอร์เน็ตที่เร็วขึ้นกว่าเดิม
อ่า
ค่ะ
ในทุกๆค่ายนี่แหละนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนในยุค
ครับ
สามจี เราจะ speed test กันอยู่ประมาณสักเมกสองเมกอะไรเงี้ยดีใจโอ้สามเมกสุดยอดอะไรอย่างงี้แล้วพอมาเปิดอ่าสองพันหนึ่งก็จะมีแบบว่าบางค่ายกันถึงแบบว่ายี่สิบเมกอะไรอย่างงี้บางค่ายเนี่ยห้าเมกอะไรเงี้ยนะฮะแต่พอเราเปิดผมก็เชื่อว่าตอนนี้คือใครใช้
อ่า อ่า
เอ ไอ เอส test สี่จี หนึ่งพันแปด หรือคนใช้ ดี แท็ก test สี่จี หนึ่งพันแปด True Move ก็ใช้เนี่ยปุ๊บเนี่ย
ครับ
test กันมาหกสิบเมกห้าสิบเมกบางที่กดไปร้อยเมกอะไรอย่าง
เร็ว
อา
งี้
เดี๋ยวนี้เราสามารถกดดูคลิปวิดีโอสตรีมมิ่งกดดู
อืม
ค่ะ
YouTube เนาะใช่ไหมอิง คือเวลาเราแบบ
รวดเร็วมาก
โหลดคลิป Facebook บางทีเนี่ยเป็นคลิปวิดีโอหรือว่า
ดูได้ทันทีเลย
วิดีโอบนไลน์เนี่ยกดปุ๊บมันแทบจะไม่ต้องรอโหลดเพราะว่าถ้า
ใช
ใช่
เกิดอยู่บน
่
สี่จี อ่า
อืมแต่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 ต้องบอกนิดนึงนะฮะว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับไอ้ร้อยเล็กร้อยเมกเนี่ยเราไม่ได้ใช้ขนาดนั้นหรอกฮะ
ค่ะ
อ่า
เราใช้จริงๆประมาณแค่สิบกว่าเมกนะครับ
จริงค่ะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ข่าวแรกนะครับของปี
อืม
สองพันสิบห้า ที่บอกว่ายิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเราน่าจะได้ใช้ สี่จี กันครบเรียกว่าทั้ง สี่ ค่าย
ค่ะ
อืม
ต้องรอดูกันจริงๆว่าแพ็กเกจจะถูกลงแค่ไหนยังไง แล้วก็จะครอบคลุมพื้นที่ยังไง แล้วก็จะไปห้ำหั่นกันแค่ไหน
ค่ะ
อืม
นี่คือข่าวข่าวเด่นของปี สองพันสิบห้า ในประเทศนะครับ ดูต่างประเทศบ้างนะครับ ผมสนใจเรื่องนี้มากก็คือเรื่องของเรามีเรามีเรียกว่าวินาศวินาศภัยหลายครั้งมากๆ
อืม
อืม
ในปีนี้ทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
ครั้งที่ใหญ่จริงๆเนี่ยมีสองครั้งก็คือแผ่นดินไหวเนปาล
อืม
และ ระเบิดที่ปารีส
ปารีส
นะครับก็เอา
ก็บอกเป็นครั้งที่สองเป็น
ขอโทษทีเป็นการกราดยิงที่ปารีสอ่า
อืมก่อการร้ายนะ
อืม
เป็นโศกนาฏกรรมเลยแหละ
คะ
ครับ
นะฮะก็น่าสนใจว่าครั้งนี้เนี่ยโลกออนไลน์เข้ามามีบทบาทเยอะมาก
อืม
ครับ
ค่ะ
คือหนึ่งการรายงานผลต่างๆเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วนะฮะ
ค่ะ
และถ้าใครจำได้เนี่ยนะครับว่าทุกทั้งทั้งสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ Facebook จะออกฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมาทันที
ครับ
คือการบอกว่าเพื่อนของคุณเออคือการบอกว่าตัวเองเนี่ย ปลอดภัยอยู่หรือเปล่า
อ่
อา
เพื่อบอกให้เพื่อนถ้าเกิดสมมติคุณอยู่ปารีสเนี่ยคุณจะบอกว่าเฮ้ยผมผมปลอดภัยนะเพื่อนๆ
า
ค่ะ
อย่าเพิ่งเป็นห่วงนะอะไรอย่างเงี้ยนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อ่า
อืม
นอกจากนี้เองก็เราก็เริ่มมีแคมเปญ Pray for Paris เกิดขึ้นแล้วก็ Pray for Nepal เกิดขึ้นมากมาย
อืม
อืม
ต้องบอกว่ากลายเป็นกระแสว่า
ใช่
คนทั้งโลกเนี่ยพร้อมใจกันพูดถึงประเด็นประเด็นหนึ่งด้วยกันนะครับไม่นับไม่นับไอ้เรื่องของ
อืม
Miss Universe ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปนะ
ค่ะแต่ว่า
อ่าฮะ
อันนี้
ยังชอบที่เขาให้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ที่แบบเป็นแบบมีธงชาติของ
อืม
อืม
ฝรั่งเศสอันนั้นน่ะ คือรู้สึกว่าทุกคนพร้อมใจกันเปลี่ยนจริงๆ
อ่า
ไม่ว่าเป็นคนชาติไหน ก็คือแบบเหมือนส่งกำลังใจไปให้คนปารีสนะคะ
เหมือนบอกว่า support นะ support ปารีส
อ่า
อืม
นะ
ซึ่งจริงๆปีนี้มีการเปลี่ยนสามรอบปีนี้เป็นต้องทำสามรอบรอบแรกเนี่ยใครจำได้ฮะคือตอนที่อ่ากฎหมายการแต่งงานในเพศเดียวการแต่งงานของเพศเดียวกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เพศเดียวกัน
ที่เป็นสายรุ้ง
อ่าเป็น
ตอนนี้
ค่ะ
ครั้งแรก
เพื่อนๆหลายๆคนเพื่อนๆ Facebook หลายๆคนเนี่ยรูปโปรไฟล์ยังเป็นรูปสายรุ้งอยู่เลย
อ่า
ใช่ค่ะ
และครั้งที่สองมาตอนที่อ่าอินเดียผู้นำอินเดียไปเยือนที่
อ่า
Facebook บอกงั้น
ไปเยือน headquarter อ่า
สนับสนุนอินเดียกันเถิดก็แบบไปอินเดียอินเดียเนี่ยหลายคนอาจจะไม่อินคือแบบว่าเอ๊ะเราเกี่ยวกับ
อ่ะ ไม่
เออไป
อินเดีย
ค่อยเห็นนะ
ไปใส่ธงอินเดียทำไมอะไรอย่างงี้อ่า
ค่ะ
แต่ตอนฝรั่งเศสเนี่ยคือพร้อมใจมากพร้อมใจกัน
เยอะมากค่ะ
อืม
มากจริงๆนะครับก็ให้เห็นว่าโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook เนี่ยกลายเป็นเครื่องมือแสดงพลังของคนออนไลน์ได้
ครับ
อืม
อย่างน่าสนใจมากๆเลย
ค่ะ จริงตอนนี้มีเทรนด์
นะ
Star Wars ด้วยนะเป็นสายฟ้า
เอามีตาบอดเปลี่ยนเซเบอร์
อ่าใช่ใช่
หลายคนเล่นเลย
หลายคนก็แบบไปใช้แอปนะเนาะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัวเองถือดาบ
ค่ะ
lightsaber อยู่
ใช่ครับผม
อืม
ครับ
อ่ะมีข่าวอะไรอีก
ถัดมานะครับเป็นอีกบริการที่ฮอตขึ้นมาในปีนี้นะครับคือบริการ Music Streaming นะครับหลายๆคนเนี่ยไม่ทันได้สังเกตแต่ว่ามารู้ตัวอีกทีตัวเองใช้อยู่แล้วนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหลากหลายบริการเลย Apple Music เกิดขึ้นในปีนี้
อืม
อืม
นะครับมีบริการอีกหลากหลายตัวที่เกิดขึ้นมาแล้วพยายามจะแข่งขันอย่างเช่นในของเมืองไทยเองก็มีทางสนุก
อืม อ่ะฮะ
นะครับเปิดตัว JOOX ที่บอกว่า
ครับ
Music Streaming ฟังได้ไม่จำกัดต่อเดือนจ่าย
ค่ะ
อืม
เท่าไหร่ต่อเดือนอะไรอย่างนี้ตัวนี้เป็นไงครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นอ่าใช่บอกฮะเป็นกระแสที่น่าสนใจว่าเราจะเริ่มคุ้นเคยกับว่าสตรีมมิ่งมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็หลายคนเองเปิดตัวมาแรกทุกคนมาทุกคนมามุกเดียวกันเลยฮะฟรี
อืม ฮะ
อ่ะฟรีปุ๊บเอาเล่นสิใช่ไหมฟรีปุ๊บก็ใช้สิใช่ไหมฮะ
ให้ฟรีก่อนค่ะ
แล้วมันก็สอดรับกับการที่ตอนนี้อินเทอร์เน็ตประเทศไทยเนี่ยความเร็วสูงขึ้นกว่าเดิม
อืม
อืม
การฟังเพลงโอ้ไม่ไม่ต้องคือสมัยก่อนเนี่ยฟังสตรีมมิ่งปุ๊บกึกกึกกึกคือแบบรู้สึกมันสะดุดเหลือเกินตอน
สะดุด
อ่า
อ่า
นี้คือแบบโอ้ไม่ใช่ปัญหาเลยใช่ไหมฮะมันก็
เน็ตก็เร็วขึ้น
อืม
เน็ตบ้านก็เร็วขึ้น
ใช่
ใช้เน็ตไปสิ
ใช่
อ่า
อืม
นะครับก็ปีนี้เนี่ยเองก็มีบริการเยอะนะครับอย่างที่บอก Apple Music นะฮะมี
ค่ะ
JOOX ด้วยนะครับถ้าเป็นพวกฝั่งหนังก็มี iFlix มาเปิดเมืองไทยแล้ว
อ่าใช่ครับ
อืม
อ่าใช่ไหมฮะแล้วก็บริการอื่นอีกเยอะมากอย่างเช่นปีนี้ ไลน์ ก็เปิด ไลน์ แอด
อ่า
อ่าที่เป็นแบบให้คนแบบเป็นเขาได้อย่างนี้ได้
อ่า
ครับ
เออมีบริการเยอะมากมายนะครับ
ไลน์ ทีวีก็มาแรงในปีนี้เช่นกัน
ใช่ มาแรงมาก ดูบ่อยมาก
อืมนี่ไปติดซีรีส์อะไร
แล้ว
ใช่ <chuckles> ค่ะ
ใน ไลน์ ที วี แน่ๆนะครับเดี๋ยวเราพักกันช่วงแรกก่อนนะครับเรื่องของข่าวเทคโนโลยีแต่ว่าช่วงที่สองแน่นอนว่า
ครับ
DigiLife Gadget เนี่ยเรามี Gadget เด่นประจำปีนี้ให้ได้ชมกันแต่ตอนนี้พักกันสักครู่ครับ
ยุคโซเชียล ใครๆก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น จะวัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดเนี้ยจะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ฟิล์มและกระจกนิรภัยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสและชีวิตดีๆนะ รู้ยัง <laughs>
เรามีประสบการณ์ที่ดีด้วยกันมาเสมอ วันนี้เตรียมสัมผัสประสบการณ์อีกขั้น สี่ จี Advanced สี่ จี ที่เร็วที่สุดจาก เอ ไอ เอส มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
กลับเข้าสู่ DigiLife ครับ ช่วงนี้นะครับ มาพูดคุยกันนิดนึงว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมี gadget อะไรเจ๋งๆบ้างนะครับ ทั้งที่เรารีวิวรายการ แล้วก็บางอันเนี่ยเป็นข่าวครึกโครมต่างประเทศบ้างนะครับ นี่คือช่วง DigiLife Gadget ครับ DigiLife Gadget นะครับ ต้องบอกแน่นอนว่า gadget แรกๆที่คนนึกถึงเลย สมาร์ทโฟนปีนี้
แน่นอนมันมันแรงมาทุกปี
อ่าปีนี้ต้องมีอะไรแรงๆแน่เลย
ค่ะ
ก็สมาร์ทโฟนจริงๆ ปีนี้เป็นปีของการเปิดตัวต่อยอด เป็นรุ่นที่
ฮะ
สอง รุ่นที่ สอง หรือว่ารุ่นที่ สี่ รุ่นที่ ห้า ก็แล้วแต่นะครับ
อืม
ก็คืออย่างเช่นอย่าง iPhone เองเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาเลยก็คือ iPhone หก
คือก็ไม่มีอะไรใหม่หรอก
หก
มาเปลี่ยนเป็น หกเอส
หกเอส
หก หก Plus ก็เปลี่ยนเป็น หก เอส Plus
มีอะไรใหม่บ้างนะมีเออ
ก็มีมี สาม ดี Touch อะไรพวกนี้
อ่า
อืม
นะครับ มีกล้องดีขึ้น แล้วก็ตัวตัว
ค่ะ
processor มันเร็วขึ้น
สั่งซัมซุงก็
ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ แต่ว่า Samsung เองก็มี Galaxy Note ห้า นะครับ มีทั้ง เอส หก เอส หก ก็ปีนี้เอส
เอส หก
หก
ค่ะ
เอช
Edge ก็ปีนี้
อ่า
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ Samsung หลายตัวหน่อย แต่
ค่ะ
อืม
ก็พยายามไปเน้นเรื่องเทคโนโลยีจอโค้ง ขอบขอบจอโค้งเยอะ
อืมแต่ว่า
แอล จี
ขึ้น
ดีไซน์ก็สวยขึ้นอ่ะ
อ่า นะครับแอลจีก็ต่อยอดมาเหมือนกัน
แอล จีก็มีจีโฟร์
ก็ G จี สาม เปลี่ยนเป็น จี สี่ นะครับสังเกตว่าเป็นการต่อยอดทั้งนั้นนะครับ
อืม
ASUS ที่มาแรงมากๆก็ Zenfone สอง คือไม่ได้มีตัวไหนที่ออกมาเป็นแบบเปิดซีรีส์ใหม่
อ่า
เหมือนกับตอนที่ Galaxy Note ออก หรือว่าตัวที่เรียกว่าไม่เคยมีมาก่อน
แล้วก็ไม่มีสิ่งที่เรียกว่า major change คือแบบว่าเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบเหมือนแบบยกเครื่องขึ้นมาอะไรเงี้ยมัน
อ่า
อืม
ยังยังไม่เห็นขนาดนั้นนะฮะ
เพราะฉะนั้นตลาดสมาร์ทโฟนปีนี้ สองพันสิบห้า ผมคิดว่าน่าจะเป็นการอัปเกรดจากปีที่แล้วแบบ
ค่ะ
อืม
เร็วขึ้นปรับแต่งให้มันเหมือนกับทำเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะ <laughs> ครับทำ
อ่าฮะ
ดีขึ้นนิดนึงอ่ะ
อ่าปรับให้มันดีขึ้น fine-tune ขึ้นมานั่นเอง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยหนึ่งในถ้าเกิดว่าเราไม่พูดถึงสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตล่ะแท็บเล็ตปีนี้น่าสนใจไหม
ครับ แท็บ แท็บเล็ตเนี่ยปีนี้น่าสนใจมีการเปิด
อืม
สอง ตัวที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นการเหมือนกับกึ่งๆ เป็น category ใหม่ของแท็บเล็ตนะครับตัวแรกเลยเนี่ยก็คือจากทาง
อ่าฮะ
Microsoft ก็คือตัว
ฮะ
Surface ไม่ใช่ Pro สี่ นะ คือ Surface Book
คือ Surface Pro เนี่ยอันนี้รู้อยู่แล้ว ไม่มีอะไรก็มันก็
ก็เหมือนกัน Pro สี่ ก็อัปเกรดจาก Pro สาม ขึ้นมา
ก็ปกติแหละ
ไม่ อ่าแต่ว่า
แต่ Surface Book คือ เฮ้ย มันจะเป็นแท็บเล็ตก็ไม่ใช่ มันจะเป็นโน้ตบุ๊ก
อืม
เอ๊ะจะเรียกโน้ตบุ๊กหรือเปล่า
ก็ไม่เชิงค่ะ
อ่าเป็นโน้ตบุ๊กที่หน้าตาหน้าตาดีอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ดึงมาเป็นแท็บเล็ตได้ด้วย
เออนะฮะ อ่าฮะ
แล้วก็พลัง
อ่าฮะ
processor ก็แรงพอสมควร ตัวนี้ยังไม่เข้ามาขายในเมืองไทย แต่ว่าคอนเซ็ปต์น่าสนใจ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของปี
อืม
สองพันสิบห้า ได้ที่พูดถึงว่าเป็นแท็บเล็ตนะ
อ่าฮะ
นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นแท็บเล็ตที่น่าสนใจก็คือ iPad Pro นะครับ ที่จริงๆมันก็คือ iPad แต่ว่าขยายไซส์ใหญ่จนใหญ่แบบ
ใหญ่ม
ใหญ่ๆอ่ะ
ใหญ่
ากค่
ใหญ่ๆอ่ะ
มากจนมันกลายเป็นอีก
ะ
category หนึ่งได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็มา
นะฮะ
introduce ตัว Apple Pencil ที่สามารถที่จะวาดเขียนอะไรได้แบบ
แล้วก็
สวยงาม
คีย์บอร์ดสามอ่าตัวเคสสามารถกลายเป็นคีย์บอร์ดได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
เป็นต้นก็จริงๆ ผมว่ามันมันมีความคล้ายๆแบบเหมือนเหมือน iPad iPad Pro มันจะคล้ายๆกับ Surface ไปแล้วอะ
อืม
ในมุมหนึ่งอะนะ เออก็
ก็มุมหนึ่งก็คิดว่าเหมือนกับก็ไปเอาคอนเซปต์จากหลายๆค่ายที่เห็นว่าทำแล้วน่าจะโอเค
อืม
เอามาทำในมุมของ Apple บ้างอะไรอย่าง
อืมแต่
อ่าแล้ว
นี้
ก็จริงๆไม่คิดว่ามันจะใหญ่ออกมาขนาดนั้นเหมือนกันนะคะ
แล้วก็หลายๆคนคิดว่าไม่ไม่ไม่คิดไม่คิดว่ามันจะเป็นที่นิยม แต่ปรากฏว่าเอาเข้าจริงปุ๊บขายได้นะ
ก็ขายได้มีตลาด
เออ ก็ขายได้เออมีตลาดนะฮะ
มีตลาดชัดเจนเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะเป็นการเปิด category ใหม่ก็ได้ คือปีหน้าเราจะเห็นการต่อยอดจากตัวนี้แหละ Surface Book หรือว่า iPad Pro ไปยังรุ่นต่อไปได้
อ่าฮะแต่
อืม
นะครับ
ที่ปีนี้น่าจะร้อนแรงมากๆเลยคือนี่อยู่ข้อมือเรา
อ่า
อ่า ปีนี้ถือว่าเป็นแบบเป็นไฮไลท์มาก เพราะว่าเป็นเหมือนเป็นเหมือนสิ่งใหม่
ก็มีการกระตุ้นตลาดเพิ่มเติมขึ้นในปีนี้ คือปีที่แล้วเนี่ยมี Android Wear นะครับ แล้วก็มีการเปิดตัวปลายปีก็คือ Apple Watch แต่ว่าเป็นเป็นเรียกว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ Apple Watch วางขาย เริ่มวางขายประมาณเมษายน
ฮะ
มากระตุ้นตลาด wearable เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยถึงจะไม่ได้ยอดขายถล่มทลายมากนัก แต่ว่าไปกระตุ้นให้คนเนี่ยสนใจ wearable
อืม
ทำให้ตัวอื่นๆก็ขายดีตามกันไปด้วย
แห่กันมานะครับ
อ่า
ก็มีตอนนี้ก็มีออกตัวใหม่กันเยอะมาก
อืม
และแบรนด์ดังๆ แม้กระทั่ง TAG Heuer ก็บอกเลยว่า
ใช่
ต้องทำ
ค่ะ
ใช่ครับ เราได้เห็น wearable ที่ร่วมมือกับแฟชั่นเยอะมากหลากหลายตัวดังนั้นอิงเคยเคยมาเล่าให้ฟัง เคยรวบรวมแล้วก็มาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
หลายตัวเลยที่ไปร่วมกับแบรนด์แฟชั่น
อืม
ซึ่งน่าสนใจนะครับรวมถึงคนก็สนใจที่จะซื้อมา
อืม
track สุขภาพตัวเอง วัด heart rate มีการออกโฆษณาว่าจะต้องยังไงครับ คือจะต้องคุม heart rate ให้อยู่ในโซนนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย คือคนก็จะสนใจตัวนี้มากขึ้น
ใช่
เพราะว่าเทคโนโลยีช่วยให้เราคุมได้แล้ว
ใช่
อืม
อ่า wearable มาแรงปีนี้ต่อยอดไปปีหน้าได้
แล้วนะคะ ถูกต้องรวมถึงเรื่องเกมนะคะก็
ได้ครับ
ครับ
มาแรงไม่แพ้กันอย่างที่อิงกับพี่พี่แก่นะคะได้ไปงานโตเกียวเกมโชว์มานะคะก็
อืม
อืม
จะเห็นว่ามีเทคโนโลยีของเกม วี อาร์
อืม
เข้ามาเยอะมากอย่าง PlayStation วี อาร์ เนี่ยแล้วคือเราได้ไปลองเล่นเองเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสุดยอดจริงๆแล้วคือไม่ไม่ใช่แค่ค่ายเกมของ
อืม
PlayStation นะคือค่ายอื่นๆก็คือเอาเทคโนโลยีตรงเนี้ยมาหมดเลย
คือจริงๆต้องบอกว่า วี อาร์ เนี่ยมันเริ่มเริ่มเริ่มเห็นกระแสมาตอนที่ตั้งแต่ Google ทำ Google Cardboard
อ่าค่ะ
อ่า
ยังไงก็เลยแบบว่าคนบอกเฮ้ยมันทำอะไรนู่นทำนี่ได้แล้วว่า
ซึ่งก็เพิ่งมาแรงปีนี้เหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
อืม
แล้วก็ Sony ตอนนี้เราสองคนไปเล่นกันเนี่ยฮะก็บอกเลยว่าประสบการณ์การเล่นเกมจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ไม่เหมือนเลย
แล้วก็ปีหน้าเองเนี่ยอ่า Oculus ก็คือออกตัวตัวฮาร์ดแวร์มาแล้วทำเสร็จแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งให้พัฒนาด้วย
ค่ะ
Microsoft เองก็บอกว่ามีเหมือนกัน
มีอะไรนะ
ไอ
HoloLens
เออก็เพราะคือแบบว่ากลายว่าเกม เกมเนี่ยอนาคตเนี่ยนะฮะเลิกเราเริ่มคิดคำว่าเกมคอนโซลแบบ PlayStation อย่างนี้ไปได้แล้วมันจะมันจะเป็นเกมอีกแบบหนึ่งแล้ว
อืมคือมันเหมือนจริงมากจริงคือเหมือนเราเข้าไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งจริงๆแล้วคือมันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนจริงๆ
ฮะ ก็เลย
อืม
ชอบมาก
คิดว่า วีอาร์ เป็นเรื่องหนึ่งของปีนี้ที่น่าสนใจอิงโอเคกับการที่เอาแว่นอันใหญ่ๆมาใส่เพื่อเล่นเกมไหม
ค่ะ คือยิงโอเคนะเพราะว่าภาพที่ยิงอยู่ในนั้นคือทุกอย่างมันเหมือนจริงมากๆแล้วคือมันทำให้เรารู้สึกแบบอีก
ฮะ
feel หนึ่งจริงๆอะคือ
อืม
อืม
ต้องลองต้องลองเล่นเองถึงจะเข้าใจอะค่ะอืม
ใช่ครับ ทีนี้อ่าเราพูดถึงสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตอ่าแล้วก็มี wearable แล้วก็เป็นเกมแล้วจริงๆมีอีก
Wearable เกม
cat หนึ่งฮะที่จริงๆแล้วหลายคนอาจจะ ลืมๆมันไปอ่ะแต่ว่าเราซื้อเยอะมาก
ครับ
Action Camera
อืม
อ่า
ค่ะ
ปีนี้ฮิตมากซื้อกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลย คือบางทีก็บอกว่าซื้อไปติดบ้านเซลฟี่ไงไปถ่าย
เป็นปีที่ถูกลงเยอะสำหรับ
ฮะ
ค่ะ
Action Camera อืม
เพราะว่าจริงๆสมัยก่อนเนี่ยคือเจ้าตลาดคือ GoPro แล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูงแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มมีแบบว่าแบรนด์ที่เป็น
อืม ค่ะ
โอ อี เอ็ม ทำขายแบบว่าราคาอยู่ประมาณสองสามพันอ่ะนะคือกล้องตัวเล็กๆกับสองสามพันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าซื้อไปถ่ายกันเองอะไรเงี้ย
ค่ะ
GoPro เองก็หั่นลงมาเยอะเริ่มมีรุ่นห้าพัน
อืม
กว่าบาทขายเริ่มมีรุ่นแปดพัน
อืม
บาทขายเหมือนกัน
ใช่นะฮะใช่ไหมอิงลองอิงใช่ไหมตั้ง Action Camera
ค่ะ ใช้ค่ะคือชอบมากอะ
ตัวใช้เลยอ่ะเนี่ยใครตามโซเชียลอิงจะเห็นบ่อยมาก
อืม
ใช่คือชอบแบบถ่ายรูปในมุมกว้างแล้วก็คือแบบเหมือนเวลาเราไปทำอะไรแบบที่มัน
นะฮะ
adventure ลุยๆอย่างเงี้ยคือมันสะดวกมากอะ
อืม
อืมบางคนก็ซื้อมาเป็นกล้องติดรถอะไรก็ว่ากันไป
อืม ค่ะ
ฮะ
นะก็ก็เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งในห้ากลุ่มนะฮะห้า category นะครับเนี่ยก็ไล่มาสมาร์ทโฟนแท็บเล็ต wearable เกมแล้วก็
ครับ
Action Camera นะครับหยิบมาเล่าประมาณหนึ่ง
อืม ครับ
นะฮะยังมีอีกเยอะแต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามันมันมีอื่นมากกว่านี้ก็มาบอกแล้วกัน
ใช่ครับอันนี้คือปีนี้นะครับส่วนปีหน้าแกดเจิตตัวไหนจะมาแรงต้องติดตามสัปดาห์หน้านะครับแต่ว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่ก่อนครับช่วงหน้าใครที่กำลังจะไปเที่ยวไหนนะครับเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวต่างประเทศนะครับแอปพลิเคชันที่ต้องมีติดตัวไว้ในช่วงปีใหม่นี้ก่อนไปเที่ยวมีตัวไหนนะครับติดตามช่วงหน้าครับ
นะครับ อ่า
ยุคโซเชียล ใครๆก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น จะวัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดเนี้ยจะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ฟิล์มและกระจกนิรภัยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสและชีวิตดีๆนะ รู้ยัง <laughs>
เรามีประสบการณ์ที่ดีด้วยกันมาเสมอ วันนี้เตรียมสัมผัสประสบการณ์อีกขั้น สี่ จี Advanced สี่ จี ที่เร็วที่สุดจาก เอ ไอ เอส มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ DigiLife ครับ วันนี้พิเศษนิดนึงนะครับ เราแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับคนที่จะไปเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ครับ นี่คือช่วง App Focus
แอปโฟกัส
สนับสนุนโดย ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
แอปโฟกัสนะครับแอปแรกแน่นอนครับคู่มือนักท่องเที่ยว
ครับ
ผมบอกให้เลยแอปนี้เป็นแอปติดตัวผมตลอดเวลาไปไหนก็ต้องพกนะฮะ
เป็น Happy Meal เลยแหละ
นะครับมันคือแอป Trip Advisor นั่นเองจริงๆเป็นบริการที่มันที่แบบมีอยู่มานานมากนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกในการที่จะแบบไปบอกว่าจุดที่คุณยืนอยู่เนี่ยนะครับรอบข้างมีอะไรกินบ้าง
ครับ อ่า
แล้วก็ไอ้ที่ไอ้เนี้ยอร่อยไม่อร่อย
อืม
ที่เที่ยว
อะไร work ไม่ work
ที่เที่ยวใกล้ๆตรงนั้นมีอะไรไปยังไงอ่าเปิดกี่โมงถึงกี่โมงวันไหน
ค่ะ ร้านนั่งชิล อ่ะ
ใช่
ปิดบ้างอะไรอย่างนี้
ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะดีกว่า guidebook อีกซะอีกนะบอกให้เลยเพราะว่า
อ่ะ
อืม
ตอนครั้งสุดท้ายที่ผมไปโตเกียวเนี่ยตาม guidebook ไปโอ้ร้านนี้โอโอเคโอเคโอเคเปิด Trip Advisor อ้าวอยู่ข้างบ้านเราเองแล้วอร่อยมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อ่ะ อ่า
อืม
ก็มันนั้นคือโหลดไปนะครับ Trip Advisor มันบริการฟรีด้วยนะครับก็ใช้กันได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเจอที่ใหม่ๆก็ไปกดแชร์ได้ว่าจุดนี้ร้านอาหารนี้อะไรยังไงอร่อยอร่อย
ครับ อืม
มีทั้งประเทศไทยมีทั้งต่างประเทศและมีต้องบอกแล้วมีเกือบทุกประเทศนะฮะ
ฮะ
อืม
อืมไม่ต้องกลัวครับโหลดแอปนี้ไว้ไม่หลงทางแล้วก็หาอะไรกินได้ตลอดเวลา
ของเมืองไทยก็มีเยอะเรียกว่าข้อมูลเมืองไทยไม่น้อยเลยใน
อืม
ค่ะ
TripAdvisor อ่า
ใช่ครับอ่ะทำมาของอิง
ค่ะ มาถึงแอปที่อิงชอบมากๆนะคะแล้วก็คือใช้เป็นประจำเลยนะคะนั่นก็คือแอป Airbnb คือจริงๆมันมีเว็บไซต์ด้วยแต่อิงรู้สึกว่าใช้ในแอปพลิเคชันสะดวก
อืม
อืม
มากกว่าแล้วก็คือมันจริงๆคอนเซปต์ของมันก็คือเราแชร์เราหาที่พักในแบบรูปแบบใหม่ละกันคือบางบางคนเนี่ยก็คือจะแชร์ที่พักเป็นบ้านเป็นแบบแนวรีสอร์ทหรือว่าบางทีบ้านบางบางครั้งเนี่ยจะเป็นบ้านอยู่ในป่าคือมันจะมีที่พักแปลกๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือราคาถูกมาก
อันนี้คือไม่ใช่
ทั่วโลก
ที่พักทุกอย่างที่ไม่ใช่โรงแรมว่างั้นเถอะมาหาที่นี่อ่า
ใช่ค่ะ ถูกต้องคือจริงๆโรงแรมก็มีแต่เป็นแนวโฮสเทลมากกว่าอย่างนั้นนะคะแล้วคือแบบมันทำให้เราเปิดประสบการณ์ใหม่จริงๆคือเพราะว่าที่พักอย่างที่ไปที่ญี่ปุ่นมาอย่างเงี้ยคือห้องมันกว้างมากแล้วก็คือราคาถูกมากๆด้วยนะคะ
อืม ถูกกว่าโรงแรมอีกอืม
ถูกกว่าโรงแรมใช่แล้วแล้วเราก็คือสามารถเลือกตามใจชอบเลยว่าเราอยากไปแบบไหนนะคะแล้วก็คือไปดูรีวิวได้อะแล้วคือรูปรูปมันเหมือนจริงจริงๆมันไม่ได้หลอกลวงเราอะคือแบบคือรูปเป็นยังไงพอไปที่จริงแล้วมันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ดีกว่านั้นด้วย
อืม
บางทีคนหาที่เที่ยวบอกว่าไป
อืม
search โรงแรมแล้วโรงแรมเต็ม
อืม
อืม
ที่นี่มีนะครับ
ที่นี่
Airbnb
ลองดู
มี
มีนะ
มี
อ่า
ครับ
จริงๆมีแบบทุกเมืองทั่วโลกเลยนะ
แล้วมีได้ดีด้วยนะมีมีแล้วดีบางทีแบบรู้สึกแบบว่าเอ๊ะเราจะไปเช่าโรงแรมทำไมเรามาอย่างนี้ถูกกว่าไหม
อืม ใช
มันไปมันไป่อ่านรีวิวได้ด้วยก็คือมีคนที่เช่าก่อนหน้าเราเนี่ยเขาการันตีมาแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยห้องนี้โอเคอะไรอย่างเงี้ยรีวิวให้เราดู
ค่ะ ดีไหม ใช่เขามีให้ดาวด้วยนะคะแล้วคือจริงๆแล้วในไทยอ่ะก็มีที่เที่ยวดีๆเยอะมากนี่อิงเพิ่งจองที่พัทยาไปเหมือนกัน
อืมก็ Airbnb เหมือนกัน
อืมใช
พัทยาหัวหินมีทุกที่อะฮะ
่ มีหมดเลย
ฮะ
กรุงเทพก็มี
สะดวกมาก
เยอะเยอะแยะมากมาย
อืม
ใช่แล้วนะคะแล้วก็มีอีกแอปหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะแอปชื่อแอป
นะครับ
Hotel Quickly
อืม
อืมอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าจองราคาที่พักในโรงแรมราคาถูก แต่ว่ามันจะเป็นแนวแบบ last minute นิดนึง ก็คือหมายถึงว่าถ้าเรายิ่งจอง late เมื่อไหร่ราคายิ่งถูก
คือจริงๆ
ก็
สมมติ
ก็คือ
คือให้จองดึกๆอ่ะเออ
จะไปวันนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อืม
คือจริงๆก็คืออารมณ์แบบว่าโรงแรมเหลือห้องเหลืออะแล้วก็แบบว่าวันนี้คงไม่มีใครมาจองแล้วล่ะ
อ่า ดีกว่าไม่ได้
เออยังไงก็ดีกว่าห้องว่างอ่ะอ่ะแล้ว
อืม ใช
อ่า
กันก็ลดราคาเข้าไปนะฮะ
่
มาปล่อยดีลในนี้ซึ่งจริงๆในหน้าเว็บโรงแรมไม่มีราคานี้ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเราจะบอกว่ามีโรงแรม
อ่า
ห้า ดาวหลายโรงแรมที่รวมอยู่ในแอปนี้ด้วย
นี่
อืม
นะครับหลายๆ
เจ๋ง
เจ๋งค่ะ
คนเนี่ยพลาดโอกาสดีๆไปนะครับไม่มีแอปพวกนี้อยู่นะครับมาที่ตัวสุดท้ายนะครับก็คือแอปสำหรับคนที่เดินทางต่างประเทศแล้วก็ต้องเดินทางด้วยเครื่องบิน
ค่ะ
นะครับก็คือแอป In the Air ตัวนี้ผมชอบมากนะครับไว้สำหรับ track สถานะเที่ยวบินของเราเนี่ยว่าเรา flight ที่เราจะเดินทางเนี่ยมัน delay หรือเปล่ายกเลิกไหมเปลี่ยน gate หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีเราไม่รู้หรอกไปฟังประกาศที่สนามบินก็ไม่ทันการแล้วนะครับตัวนี้จะคอยเตือนเราตลอดทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงรวมถึงถ้าเกิดเราจะไปรับใครนะครับเราใส่
ค่ะ
flight นั้นไว้ปุ๊บมันก็จะบอกว่าอีกกี่นาทีเครื่องจะลงจอดแล้วนะหรือ
ฮะ
อืม
ว่าเครื่องมีการ delay เท่าไหร่เท่าไหร่มีการบอกนี้อย่างละเอียด
อืม
มีการบอกละเอียดถึงขั้นว่าเมืองที่เราจะไปเนี่ยสนามบินนั้นน่ะอุณหภูมิกี่องศาตอนนี้สถานะเป็นยังไงนะครับอีกกี่นาทีปิดเช็คอินอะไรอย่างนี้นะครับบอกในนี้อย่างครบถ้วนเก็บสถิติย้อนหลังได้ด้วยนะครับว่าปีนี้เดินทางไปแล้วไปไหนมาบ้างพลอตลงแผนที่ได้รวมถึงมีการสะสมสถิติว่าบินไปแล้วกี่ไมล์อะไรอย่างนี้นะ
อืม ค่ะ
อืม
ครับตัวเดียวจบนะครับแอป In the Air อีกตัวนึงแถมให้ละกันสำหรับคนที่ไปต่างประเทศแล้วก็แน่นอนว่ามันใช้สกุลเงินไม่เหมือนเรานะครับเวลาใช้สกุลเงินไม่เหมือนเราเนี่ยหลายๆคนใช้จำเอาว่าเอาก็คูณห้าเอาสิเอาหารสามเอาสิมันก็จะกลายเป็นเงินไทยก็จะลำบากนิดนึงนะครับแนะนำให้มีแอปตัวนี้ติดเครื่องไว้ก็คือ
ค่ะ ลำบากไปค่ะ
เอ็กซ์ อี Currency ตัวนี้แปลงค่าเงินได้แบบ
ฮะ
real time นะครับใส่ค่าเงินเข้าไปปุ๊บมันก็จะแปลงเป็นค่าเงินที่เราต้องการอย่างเช่นเราใส่เงินบาทไว้ใส่เงินเยนไว้ใส่เงิน ยู เอส ไว้อะไรอย่างเงี้ยก็เท่าไหร่ก็แปลงกลับมาได้ง่ายๆผ่านทางแอปนี้นะครับที่ผมชอบเพราะว่าตอนหน้าจอที่มันใส่เนี่ยมันหน้าตาเหมือนเครื่องคิดเลข
ใช่ อืม
อืม
คือปกติแล้วถ้าเกิดสมมติเราไปเจออะไรต้องบวกเยอะๆเนี่ยต้องไปบวกในเครื่องแอปเครื่องคิดเลขก่อนแล้วค่อยมาใส่แอปนี้แต่อันนี้นี่คือจบเลยเพราะว่าเราสามารถบวกเลขไปด้วยแล้วก็แปลง
ค่ะ
คำนวณไปเลย
ค่าเงินที่รวมรวมเสร็จแล้วได้ด้วย
อืม คือใช้งานง่ายด้วยสะดวกด้วยนะคะ
ถูกต้องฟรีด้วยนะครับมีบนทุกแพลตฟอร์มเลย iOS Android Windows Phone BlackBerry อะไรก็มีตัวนี้หมดทุกอย่างสามารถมาเลือกใช้กันได้
อืม ค่ะ
นี่คือแอปที่สำหรับที่พวกเราเนี่ยรวบรวมกันมานะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่จะไปเดินทางท่องเที่ยวในเทศกาลปีใหม่นี้นะครับก็เรียกว่าเป็นการออกอากาศครั้งสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับผมถือโอกาสนี้นะครับในฐานะของทีมงาน
ครับ อืม
DigiLife เนี่ยก็ต้องขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าให้กับแฟนๆ DigiLife ทุกท่านนะครับใครเดินทางไปไหนนะครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็เรากลับมาเจอกันใหม่ในปีหน้านะครับแน่นอนว่ารายการ DigiLife ของพวกเราสามคนอัปเดต
อืม
ค่ะ
ข่าวสารเทคโนโลยีให้กับคุณผู้ชมแบบนี้แน่นอนว่ามีรีวิว gadget ต่างๆมีแอปพลิเคชันต่างๆอีกมากมาย
เยอะนะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
เทปแรกปีหน้าสัปดาห์หน้ามาเจอกันว่าเทรนด์ของปีหน้าเป็นยังไง
อืม ครับ
นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามพวกเรานะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียครับทาง Twitter แอท ดิจิไลฟ์ ที วี ครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี ค่ะ
ดูรายการย้อนหลังนะครับ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี รวมถึงเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิไลฟ์ ดอท ที วี ครับ
แล้วมาพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้ากับรายการ DigiLife ที่นี่ครับช่อง Nation ที วี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ